สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งชมจะพาไปแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux บอกเลยนะคะว่าพี่แป้งทำนะคะ แต่งตัวฟรีศูนย์ Robux มาจะ สามสิบ คลิปแล้ว บอกเลยว่าใครนะคะที่ชอบนะคะแต่งตัวฟรีน้องๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะมาในธีมนักดนตรี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องๆคนไหนที่ติดตามพี่แป้งมาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าของฟรีนี่จะมีพวกแบบเฮ้ยเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีหลายอันเลย พี่แป้งก็เลยจะเอามาแต่งตัวให้น้องๆดูเพื่อน้องๆคนไหนที่มีใจแบบรักในเสียงดนตรี อยากจะแต่งตามก็ต้องดูคลิปนี้กันแล้วเร่แล้ววันนี้นะคะจะแต่งแบบชายสองหญิงสองนะคะ ก็คือสี่ชุดสี่สไตล์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเฮ้ยชุดแรกจะเป็นยังไง ว้าวและนี่ก็เป็นชุดแรกของเราโอ้โหมาถึงกับกองชุดมันเริ่มเลย และชุดกองนี้น้องๆเชื่อไหมว่าฟรีนะทั้งตัวแบบเนี้ยสามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้าง บอกแล้วว่าพี่แป้งไม่ได้โกหกนะคะน้องๆเพราะว่ามันศูนย์ Robux จริงๆ ซึ่งหมวกนะคะพี่แป้งก็ได้สอนไปแล้วรีบไปเอานะคะ เดี๋ยวมันจะหมดเขต และนี่เลยนะคะก็จะเป็นนี่ชุดมวยปล้ำนะคะ สีดำทอง พี่แป้งก็สอนแล้วเรียบร้อยพร้อมกับหน้าตาก็สอนแล้วนะ ทรงผมนะคะสามารถซื้อคำว่าฟรีได้เลย และแว่นตาสีทองนี้ยังสามารถรับได้อยู่นะ และชุดกองสุดเท่นี้นะคะพี่แป้งไม่แน่ใจนะคะ ว่ายังรับได้อยู่ไหมก็ลองไปดูกันนะคะ ซึ่งเคยสอนแล้วนั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปดูได้เลยอ่ะพี่แป้งจะหมุนตัวให้ดูก่อนเนดูความเท่สีที่เข้ากันนะบอกเลยว่าดำทองเหมือนชุดกองเลยก็ต้องไปแต่งตามกันแล้วแร่ใครที่เป็นสายฟรีนะ เดี๋ยวน้องผู้หญิงจะน้อยใจว่าพี่ทำไมมีแต่ชุดผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยไม่ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองเป็นชุดผู้หญิงกันเลยค่ะ และชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดผู้หญิงบอกเลยว่าเรามีมือกองเราจะขาดนักร้องไปได้ยังไงอะเออ เท่ขนาดนี้พี่แป้งบอกเลยว่าชุดนี้พี่แป้งชอบนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้างเทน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 เฮ้ยทำไมขึ้นว่า ห้าสิบ Robux น้องๆไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟัง และหูฟังอันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้น้องๆไปเอานะโอ้โหสีม่วงแบบนี้นะคะ ได้ฟรีมาเหมือนกัน ยังรับได้อยู่นะคะ ไปรับได้เลย และเสื้อข้างในนะที่แถมทั้งแบบเสื้อกางเกงรองเท้านะคะ มาจากแบบแอโร่นั่นเองค่ะ ส่วนหน้าตานะก็ฟรีนั่นเอง ทรงผมนะคะ พี่แป้งสอนไปแล้วนะคะ ทรงนี้เป็นทรงผมฟรีนะคะ และตอนนี้ได้หมดเขตไปแล้วเรียบร้อย เห็นไหมบอกแล้วว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ไม่กดติดตามพี่แป้งพลาดแน่นอน ซึ่งปีนี้นะคะ ของฟรีจะจำกัดเวลาพี่แป้งเห็นหลายชิ้นแหละ ก็เวลาพี่แป้งลงคลิปนะคะ ต้องรีบมาดูเลยนะ นี่เลยแหละแว่นตานะคะ นี่มันขึ้น ห้าสิบ Robux ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แป้งได้สอนรับมันฟรีนะคะน้องๆ แต่ซึ่งด้วยความฟรีของมันเนี่ยมันจำกัดเวลา พอมันหมดเวลาปั๊บมันก็เอามาขายเป็น Robux นะคะ และนี่เลยสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อคลุมแบบนี้หุยบอกเลยว่าเท่มากๆเลย ใครทันดูรับเสื้อตัวนี้บ้างจากช่องพี่แป้งก็ลองคอมเมนต์มากันนะคะอ้าชุดนักร้องของเราบอกเลยว่าเท่มากอ่ะ นี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูชุดน้องผู้ชายชุดที่สามกันเลยจ้า อาฮะชุดที่สามมา feel แบบวัยรุ่นเมกาไงดูทรงผมก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะอ่ะเรามีมือกลองแล้วนะคะเรามีนักร้องแล้วเรานะฮะจะขาดไม่ได้เลยนี่เลยกับมือกีตาร์กีใจนั่นเองเราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่แป้งใส่อะไรบ้างนี่นะคะมันก็จะขึ้นศูนย์ Robux นะคะกางเกงก็สามารถ search คำว่าฟรีหน้าตา search คำว่าฟรีได้เลยค่ะทรงผมนะคะพี่แป้งได้สอนไปแล้วอยากให้น้องๆมีกันและแว่นตานะคะมาจากแบบกุชชี่ทาวนั่นเองและนี่นะคะกีตาร์พี่แป้งไม่มั่นใจนะคะว่ายังรับได้อยู่ไหมลองไปดูนะคะพอเข้า map ไปก็รับได้เลยพี่แป้งเคยสอนแล้วนะคะกลับไปย้อนดูได้เลยค่ะแบบนี้นะคะใน map ที่พี่แป้งรับกีตาร์มาจะมาพร้อมกับเสื้อตัวนี้นะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าเขามาเป็นวงดนตรีนั่นเองน้องๆบอกเลยว่าต้องมีนะ จริงๆไม่ได้มีแค่เสื้อนะนี่สามชิ้นเนี่ยมาจาก map เดียวกันเลยเนี่ยวงดนตรีเดียวกันเลยแจ็คเก็ตพร้อมนะและก็กางเกงตัวนี้นะคะน้องๆก็ search คำว่าฟรีก็มีเลยจ้า เดี๋ยวพี่แป้งจะหมุนตัวให้ดูก่อนนะคะดูกีตาร์โคตรเท่เลยบอกเลยว่าต้องแต่งตามกันแล้วเลยอยากจะกระซิบบอกว่าจริงๆแล้วพี่แป้งอะแต่งไว้เยอะมากนะคะนักดนตรีเนี่ยแต่ว่าพี่แป้งแบ่งมาแค่สี่ชุดนะคะเพราะว่าแบบใส่ปึ้งทีเดียวแบบเฮ้ยหนึ่งคลิปมันจะดูยาวไปนะกลัวน้องๆดูไม่จบนะคะอ่ะเราไปดูชุดสุดท้ายนะคะชุดน้องผู้หญิงกันเลยจ้า เฮ้ยถ้าเรามี feel แบบเฮ้ยนักดนตรงนักดนตรีใช่ไหมเรานี่จะขาดแบบนี้เลยไฟดิสโก้ไม่ได้เลยนะคะซึ่งไฟดิสโก้นี้พี่แป้งเพิ่งสอนไปเมื่อสองวันก่อนอยากให้รีบไปเอานะเขาจำกัดเวลานะคะรีบไปเอาเลยเพียงแค่เข้า map ก็ได้แล้วนะ อ่ะมันเป็น feel นักดนตรียังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่แน่ๆนะคะนี่เลยมันศูนย์ Robux นะคะจะมีนี่เลยกับไฟดิสโก้นะคะแล้วดูชุดเข้ากันอะไรขนาดนี้บอกเลยว่าต้องไปแต่งตามกันแล้วเนี่ยหรือพี่แป้ง mix ชุดมาให้แล้วน้องๆก็ไปแต่งตามได้นะคะกับสายฟรีและนี่เลยนะคะกับวิทยุนะคะกับวงชไว้นั่นเองเมื่อเรานะคะขึ้นบนรถไฟแล้วอย่าลืมกดไม้เซลฟี่แล้วถ่ายรูปนะคะก็จะได้วิทยุอันนี้มาเลยพี่แป้งสอนแล้วเรียบร้อยและนี่ก็จะเป็น hood นะคะจากแบบนี้เลย เอช แอนด์ เอ็ม นะคะน้องๆพี่แป้งไม่แน่ใจว่ายังรับได้อยู่ไหมนะคะเคยสอนแล้วลองไปดูนะคะว่ามันได้ไหมเพราะมันทำง่ายมากๆเลยค่ะอ่ะเราจะหมุนตัวให้ดูก่อนโอ้โหบอกเลยว่าวิทยุทะลุเออเฮ้ย อ่าก็ต้องไปแต่งตามกันแล้วเลยว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยอย่าลืมนะคะพี่แป้งนะคะแต่งตัวฟรีสู่ Robux นะคะมาสามสิบกว่าคลิปแล้วอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะบอกเลยว่ามีหลายเวอร์ชันมากๆเลยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย